กินนี่เด้อ
ค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะอยู่กับน้องต้าพาเพลินอีกแล้วนะคะพี่ๆค่ะ
มันบาจะน่าเยอะ
ตอนนี้เห็นไหมคะ <laughs> ปีปีค่ะอุ้ย ปีหรือว่าแมงเม่านั่นเองนะคะ คือตั้งแต่เกิดมาอายุ ยี่สิบ กว่าปีไม่เคยเห็นเยอะขนาดนี้เลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือไม่เคยกินด้วยนะคะ แล้วผู้ใหญ่ที่นี่เขาบอกว่ากินได้นะคะ
เลย
ก็เห็นแบบเออมันกองกองกันแบบโอ้โหดีมากเลยอย่างนี้ น้องต้าก็ขี้เกียจเข้าบ้านแล้วนะคะ ก็เลย เอาถุงนี่แหละค่ะ คลุมหัวไว้นะคะกลัวมันเข้าหูเราค่ะ นี่กระมังก็เตรียมไว้แล้วนะคะ มีน้ำด้วยพี่เขาบอกว่าเตรียมน้ำไว้ไม่เคยทำแบบนี้ค่ะ แต่อยากจะลองทำนะคะโอ้โห คือแบบละมอยอะไร
นี่
คือเราต้องไปกินยังไงนะอู้เยอะมากเลยอ่ะอู้ ป้า ป้า
กระตัวนี้นะ
ก็ตัวเลยเหรอ
ไม่ได้เนื้อเย่
โอ้ดิฉันว่าบากิบาดาก็ซะ
โอ้
อู้เดี๋ยว
โอ้มันเยอะเกินอ่ะ
โอ้ยเราโดน
เออเขียวเขียวระ
จิบะ
ว้าทั่ว อันนี้ค่ะมาอุดทั่วเจเนาะอุดราเจเนาะ
แล้วกูชอบแบบแก เนี่ยแต่เรื่องนี่
นี่หมวกเท่มากเลยนะคะ
ที่มาจอดเลย
โอ้เอาเจ้าบาจอดเลยเดี๋ยวเนาะน้ำน้อยไปอ่ะ
มาที่ที่ก็
ที่กันเนี่ยมามามาจอดดิ
ดิฉันว่าปะเขียวระ
โอ
อืม้
ชอบชอบ โอ้มัน
ว่าที่เ
โอ้ปลาละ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 อันนี้มีหลายโลเลยเนาะไข่ได้ไหมเนาะ เป็นยังไงคือเดี๋ยวไปเต้จิ๊บเลยเหรอ
ใครอะพี่ตำรวจแล้วที่พ่อหลังได้สัก
โอ้โห เป็น ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะคะ
เจ้าบ่าวหมอพวก
ตีกะละมานี่ย
น่าที่คนเหรอใช่
เนี่ยเต็มกระมังเลยตอนนี้ก็คือเต็มหัวแล้วนะคะ
ที่แหวนเรื่องดูเนี่ย
อืมอืมอืม
อืม ป้าโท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  ป้า อันนี้ <laughs> อันนี้เราไม่ได้แย่งไก่กินนะไก่กินไม่หมดแล้วคนต้องช่วยกินนะ ลองกินค่ะ
แล้วไม่มีชักไม่มีชักชอบอะไรเลย
ไม่รู้ว่าจะต้องเอาไปทำยังไงดี แน่ๆก็คือน่าจะต้องเอาไปทอดหรือเปล่า
ไว้ให้ทอดให้แต่เดินทันแล้วค่ะ
ดิฉันว่าปะ
อันนี้อาทิตย์ทอดหัวคุย
อ่ะเย่อีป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 ี
ปิ้ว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 
好，我那那个我，
อืม
别来超的了，你别来超
พูดไม่ได้นะคะ
เดี๋ยวเรา
说。
พูดแล้วมันจะเข้าปากเรานะ
จะเนี่ย เดี๋ยวเราแล้วนะ
อืมช่วยกันช่วยกัน
耶，那你就弄呃，耶，一碰多的。
เอามามามาเติมน้ำเติมน้ำจะช่วยกันนะ
ยี่แต่เราที่เราไม่เจอ
那老到老那个老个老，喂，还给错婆婆呢。
อ๋อกันผมต้องเรียนเรา
เดี๋ยวนี้นะโอ้โห
嗯。
ที่ถูกเลย นี่
อันนี้เราต้องแช่ไว้ เพราะว่า
ก็ก็เลยเด็ดทีว่า
เราต้องให้เออะไรนะ
<laughs>
อ่าดิ้นใช่แบบก็อย่างนะปีกมันเนาะ
哎，对对对
เดี๋ยวแบบ
เปียกนะ
对对。
ก็เนี่ยรอเราเลย
มันจะได้บินไม่ได้ค่ะ
เลยก็เนี่ยยืดเดี๋ยวจะ
โอ้ มาสิกันนั่น
ดู
เป็นประสบการณ์ที่สดใหม่มากๆเลยนะคะ ปาดโถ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 
ก็เนี่ยรอ
ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อนเลย
ปรากฏในปูเนี่ยแรกเราก็ได้ที่ชั่วพูดเลยคน
ไม่เคยเห็นจริงๆเลย อืม
เว้ยอามุกโลละที่ชั่วพูดเลย这个，那么个，
เดือนนั้นแล้วน่าจะหมดแล้วเนี่ย ไอ้อีกนะ
อ่าวันละค่ะคุณเนี่ยเด็ดค่ะเลย
ป้าก็จะมากะ
너무 커가 내가 바쁘야 아줌마 바쁘 나가 왜?
เนาะ
알라 골로 왜 가?
เต้นเราก็รู้อะไรเนาะ
นี่เลย
무거네.
อีเนี่ย
จะกิน
내 배 깨다 과 저 사바 냐 저 뭐냐면 또 왜 내 라 사잖아.
เออชอนเนี่ยออกไปเพื่อเนาะ
응?
ก็ ถ้าคนไม่กินก็เอาให้
네.
เอาให้อะไรนะไก่กินก็ได้นะคะ แบบแช่ไว้ให้ไก่อะค่ะ มันน่าจะมันๆเนาะกรุบกรอบกรุบกรอบอะ ทำขายไหม หัวรอดไม่ได้
เดี๋ยวพอตอนนั้นปาคนน่ะเนี่ยแค่มาข้อคนรู้เนี่ย
อันนี้นี่นะคือพวกมัน โดนมาเลยก็เนาะไม่ดีเหี้ย
เดี๋ยวทำว่าไหนพวก
จักรจันทร์ก็ร้องดันสนามเลยนะคะแต่ว่าวันนี้แมงเม่าแย่งความกินของจักรจันทร์เรียบร้อยแล้วนะคะจักรจันทร์ไม่กล้ามาแล้วค่ะ
ไม่นะ ไม่ที่เราเราอยู่ที่
อาทิตย์ก่อนจักรจันทร์เยอะมาก
เราชอบโผล่แล้ว เราชอบโผล่เลย
นี่ก็ยังจะเก็บเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวชอเนี่ยมีได้แค่ถือแล้วนะเนาะไก่ถ้าจะหลับแล้วก็
แต่ละแม่ที่บัวเนี่ย ที่ยาว
สงสัยต้องไปปลุกไก่ให้ตื่นแล้วมั้ง
โอ้ที่นักกะมาที่เนี่ยจะได้เนี่ย ก็บอกว่ามันเนี่ยโอ้ยนี่
มันต้องไปเจอเลยแล้วก็มันก็ว่าซื้อแค่ไม่ใช่เลย
อือ ฮะ อ๋อที่ เดี๋ยวพูดมาไม่เยอะ พอเราแม่ที่เอาไม่เข้าทางเราก็สารปุ่นเอาไว้ก็จะเนื้อปากจินมาไม่เนี่ยสักรุ่นเด็กเปลี่ยนรับก็สารปุ่นไหลกันเนี่ย
ครอบครัวกันครับ
มามามา
ว้าไม่ใช่
เรามาดูของเล่นกัน
โอ้ใช่นี่ นี่
ทะเล แต่นาจะเคยถี่เนาะขอเดไม่เคยเห็นเลย
อะไรนี่หนาบัวฮะ
ว้าว
โอ้
เยอะไหม ว้าว ว้าว อะไรนี่เล่นด้วยอยู่เนอะแต่ใครแต่ปีหน่อยเนี่ยแต่ใครดีนะที่มีไฟกิ่งอะถ้าไม่มีไฟกิ่งนี่อันเล่นนึกหรือบัดดูไว้เนาะ
อืมคือสอนเล่นเดี๋ยวให้ เดี๋ยวมันตลอดเนี่ย
อันนี้ใคร
เนี่ยเดี๋ยวนี้
นี่คันเดียว
อืม
อันนี้พี่เขาก็ไปส่องกบเมื่อกี้แล้วนะคะ
แม่ว่าน้ำมาขอเจอกันละ
เนี่ย
ที่นู่นปานท่านนี่กบกันนะ กวาดรถผิวะ
อันนี้เป็นก็
เนี่ยเดี๋ยว
อันนี้พี่คนนี้ไปส่อง
นี่เหมือนนะก็มวนสับกะลามาเดี๋ยวนี้จะปีฮะคือเขาคนละเด้
กบเมื่อกี้นะคะไปส่องกบข้างหนองนะคะ
ไม่ปีเขาก็หรอ ไม่ปีเย็นนี่
นักก็จีเย่
ปีเด้อ
นักก็จีเย่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
จะมาพิมพ์ว่านะว่าเลือเพื่อน
อืม
มาพี่นี่เคย
เราจะลเนี่ย
ล็อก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 
อืมเดินดิ
เด่นเด่นดำพี่เนี่ย
ลงก็เลย เออนี่เดี๋ยวอูนี่จะเดี๋ยวนี่
ไรเดี๋ยวว่าว่า
กว่าแหละ
还说是别人了，
อืม อืมอืม
เดี๋ยวอูสิ
那跑跑一下子，那脑子没个，
เดี๋ยวพอคือเขาเลยแก
嗯，
อืม
เดี๋ยวชอบ
งั้นพ่อดูกันน่ะ
อืมเห็นแบบนี้
เจ๊เคยได้สั่งมั้ย
อืม
โอ้ย
ตัวไหน
แต่ก็ว่าแค่โอ้ยที่แกเรา เอ้ยที่แกแบบเคยเลย เขามีแต่อีกว่าปีหาที่
นี่พี่เขาจะเอากลับบ้าน
เราเลย ถ้าทำ
อ่าให้ละอุ่นเนาะ
แล้วนะคะ
อืมตัวก็เสียก็
จ้าเลย
แบ่งไปกินค่ะ
เสีย ที่ของไหนที่ของ
เอา
ตัวละ
ไหนที่เราเรา
ไปเลย เอาไปเยอะๆเลย
นี่แบบนี้เลยคือถอย
มาดาร่าแน่
อ่ะ
มาดาร่า
ตัวตัวเนี่ยคือเราเนี่ยออนเดียวจะแบบ
อืม
อืม
พระโอบะมูนะจ๊ะ
ดิฉันนู้นปะที่ไหนนั่นเนี่ย
ออนแต่ออนแต่ละแต่ว่าแต่เลย
มาละคือถอย
ก็เดี๋ยวว่า
ก็สาวเช่
อ๋อแบบโบราณ
เขาหักกระ
นี่
ชาเลย
เมาเลย
มีน้องๆมาเก็บอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยว
เอา
โอ้ตั้งแต่แม่
คุณน่ะตัวนี้ด้วย
เรียกเรียกกันละมั้ย
เลย
อ่ะแม่เรียกใครอ่ะเรียกใคร
ตอนนั้นคนนั้นเหรอ
เรียกกัน
เรียกใคร
ตัวละ
เรียกใครที่เมื่อกี้
เรียกกันอย่าง
เลิกกะละเมาเย่
เรียก เรียก
โลฮะโลฮะ
เดี๋ยวมันจะเย่ลั่วเย่อีกกะละเมาเย่เย่
เอาจะเปลือยจะเปลือยจะเปลือยเนี่ยพ่อ
โอ้โลฮัลโหลแฮเดี๋ยวที่ก้อนรู้กันนะ
ใจเย็นใจเย็น
ให้ไปนี่มันจะ
แล้วก็เหรอรถมา
อู้ แม่พูด ได้เยอะ
那也还给套过的呢，
เรียกใครอ่ะเรียกใครอ่ะเอาไปเลยเรียกเรียกเรียก
ลัวลัวก็วิ
เออกะละมาเนี่ย
เรียกใหญ่
นี่
ลัวกะละเมาแน่
คือเราคือเลย
还给套过的呢。
เลือดดะจุกแล้วกะละเมาเย่อี
เรียกเขาบอกว่าเออก็
อันนี้ชิอืม
อะไรบ้างอ่ะ
คือคือละฮะเออชอบ
เวทา
อีกที่เราไปพอเคยเปลี่ยนลิ้นที่ไหนมันที่หมอ
เอาทุกคนเปลือยเปลือยเหรอ
ที่หมุนไหนคนคนละตาถ้าอ่อนเหลือกันแน่
นอนละเวลาใช้แล้วก่อนเนาะ
แบบเฮ็ดด้วยวันนี้แล้วก่อนเนาะ
พี่โอนอะไรที่ไหน
ดาดูคือเอาแต่ไปแล้วก็ เออที่แบบ
เดี๋ยวแปลท่านะคะนี่กะละมังปูนี่
บาลีดาดู จีน่าสบาย
ใส่เยอะๆเลย
ที่นั่นแน่
把鸡那个那接了吧是不？
แต่นี่แต่ยังไง
อันเลือกเขาเลือก
啥用钱不个啥的本话，我进来不钱还不不不不。
น้าสอนแน่พวกคะ
แก
诶诶，我嘞，叫拉卡去个呢，
นั่นแหละค่ะ ความสุขของ
เด็กพอโอ้โหกินละ
เรา
给他过过。
บ้านนอก
เราจะได้พอละ
โอ้อีค่ะเราก็ได้เหลือเด่นข้อแล้วเราก็เหลือบาร่าอะไร
ป่านแล้วแม่อูลาพี่เราหมดตีให้แม่อูลาพี่กินเราละใครใหญ่
หมาก็
อันนี้การที่เราก็เลย
มากินนะคะ อืม
อันนี้ปังดิ พอแหละลูกว่าไหนก็จากแกถึงมันอาจจะกินลูกก็ อักว่าเราปูอยู่โซ อือไอ้แกถึงลูกว่าไหนก็อยู่ทุกคนเนี่ย
ไม่ดูที่เจอ
老老个谁呀？
ไอ้เกี่ยวที่ตะกันนั่น เกี่ยวโหเนี่ย โอ้โอ้แต่บุญ
โอเค แบ่งกันแล้วแยกย้ายกันกลับบ้านแล้วนะคะ นี่ ยังมีอีกเยอะเลยนะคะ
我觉得。
ป้าโถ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  ข้างล่างก็มีอีกเยอะแยะเลยนะคะนี่ ก็หลังจากที่ <laughs> พวกเราแยกย้ายกันกลับบ้านนะคะ นี่ก็ยังมีเจ้าหมามาคอยกินนะคะ กินเยอะๆเลยนะ กินให้อิ่มๆเลย จริงๆน้องต้าเองก็ลืมบอกไปเลยนะคะ เมื่อกี้ตื่นเต้นไปหน่อย <laughs> จริงๆ ปี ภาษากะเหรี่ยงเรียกว่าปีนะคะ หรือว่าแมงเม่านั่นแหละค่ะ มันก็ จะมีช่วงฤดูฝนเนาะ ก็เมื่อเช้า ทั้งวันเลยแหละ ฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็พอค่ำๆมา โอ้โห อย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ แมงเม่าเยอะมากๆเลย จริงๆเราก็มาเก็บแค่ใต้ต้นไฟกิ่งนั่นแหละต้นเดียวนะ จริงๆถ้าลงไปข้างล่างอีกนี่ โอ้โห กินไม่หมดอ่ะ เยอะเกินอ่ะ ดูดิมันก็สวยไปอีกแบบหนึ่งเนาะ โอ้โห แสงสีเสียง ท่ามกลางชนบทค่ะ <laughs> ทุกคนน่าจะกลับไปหลับกันแล้วนะคะ แล้วก็ ยังมาเล่นอยู่ที่ข้างถนนคนเดียว โอเค เดี๋ยวขอไปหลับก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะมาลุ้นกันว่าเราจะทำเมนูอะไรกันนะคะ ค่ะ ตื่นเช้ามาแล้วนะคะ แล้วก็อย่างแรกเลยก็คือ ตื่นมาคั่วแมงเม่าค่ะ ปีนะคะ นี่ คั่วใส่เกลือนะคะ ปกติเมสไอ
ผมเน็ตก็บอกว่าติดเมียก็นี่ตัวสิเจ๊ก็
อ๋อ ผู้ใหญ่เขาบอกว่าคั่วกินกับข้าวก็ได้นะคะ หรือว่าเอาไปตำน้ำพริกก็ได้นะคะ อืม
นี่สอนรอน
มือกาก็กินอยู่ อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ
วิวิละ
อืม
นี่สอนรอนคือเพื่อนตอนนี้แหละ
เอาเนาะ
อืมวิอีวิโต
อืม
กี
นอกติดาอาปีกน่ะ อันที่ชิ้นเนี่ย
อ๋อติดกันนะ
อ๋อ
ติดกันเลยพูดเลย
อืม
อ๋อติดกันดิเฉยเลย
อืม
ดิเชีย
ให้เขาก็มาเราก็ตัว
เป็นยังไงเนี่ย
这个是那个，
เออ
把你们还在，
哎，他那么人到按对呢。
อืมได้เลยไหน
把你哦，这这个那毛的呢，
เด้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  นี่โอ้แล้วสิแก
我这把门，这个给我了。
นี่ ยังไม่ทันได้ล้างหน้าล้างตานะคะ ก็มาคั่วปีก่อน ลองกินดีกว่า จริงๆอ่ะคนกะเหรี่ยงเขาถือนะคะเขาบอกว่าเวลาเราทำกับข้าวบนเตาเนี่ยเราไม่ต้องกินเด็กไม่ต้องกินเงี้ย
那在头发我怎么？
嗯。
แต่ว่าถ้ากินอ่ะ เดี๋ยวผัวจะกิน
嗯，他这个太，
<laughs> แต่ว่าเรากินได้นะคะ เราไม่ถือค่ะ
那这头的，
อืม
เออ
อืมอร่อยอร่อย
ถ้าเราพอยังบัวยา
อาหวีโซ่เนี่ยเนาะมันๆนะคะอร่อย
我很鬼帅。
อืมอาวิได้จริงเนี่ย <laughs> อร่อยอร่อย โอ้ติดใจ
เออ ไปเนี่ยบางที
มันสุกอยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราจะคั่วให้มันแห้งๆหน่อย อืมคั่วเสร็จร้อนๆเลยนะคะควันเต็มเลยค่ะโอ้น่าทานมากเลยจริงๆต้องออกไปทานนอกบ้านนะคะยิ่งแบบตอนนี้หมอกหนามากเลยหมอกลงนะคะ โอ้ไปกินนอกบ้านนี่คงฟินแน่ๆเลยนะคะเดี๋ยวน้องต้ายกออกไปทานนอกบ้านก่อนนะคะ ค่ะนี่นะคะก็จากเมื่อกี้น้องต้าก็คั่วอ่าแมงเม่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็บอกเลยว่าตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นแบบแมงเม่าเยอะขนาดนี้เลยนะเมื่อวานที่เราไปเก็บอะคือ มันที่มันกองกองกันนะนะคะคือเราไม่ได้เอามารวมกันนะแต่คือมันอยู่แบบนั้นเองแล้วมันก็หล่นมันก็บินบินบินไปบินมาแล้วก็ตกลงมาแล้วมันมันกองกองกองกันแบบนั้นเลยค่ะ แล้วจริงๆเมื่อวานพี่คนที่เขาช่วยเก็บเนี่ยนะคะก็ เขาบอกว่า ไปส่องกบส่องกบแล้วกลับมาแล้วแบบโอ้เห็นแบบเออมันตกเยอะมากเลยเนี่ยก็เลยล่ะลงไปเรียกอ่าน้องเขาอย่างเงี้ย เขาว่าเออใครมากองไว้นอกเนี่ยเยอะจังจริงๆอ่ะมันไม่ได้มีใครเอามากองกันนะมันกองกันแบบนั้นเลย นี่ ตอนเนี้ย ตั้งแต่เมื่อเช้าถึงตอนนี้นะคะอ่าเจ้าไก่น้อยอ่ะมันก็ยังไปจิกกินอยู่นะคือแบบ มันไม่หมดสักทีอ่ะเนาะเออก็ดีเหมือนกันคนก็ได้กินไก่ก็ได้กินด้วยอย่างเงี้ยเนาะก็ บอกเลยว่ารสชาติมันอร่อย หอม มันๆหน่อยนะคะก็สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะน้องต้าก็จะขอถ่ายบรรยากาศให้พี่ๆได้ชมเพียงเท่านี้ก่อนนะคะก็ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอของน้องต้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องน้องต้าพาเพลินเลยนะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย